สวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับถ้าผมจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าโรคอะไรที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดต่อปีก็คงจะหนีไม่พ้นโรคมะเร็งนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วนะฮะต่อปีตอนนี้ก็ประมาณกว่า50,000คนที่จะต้องสังเวยชีวิตกับโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการทางการแพทย์ต่างๆก็พยายามที่จะหาทางรักษาโรคมะเร็งต่างๆที่เกิดขึ้นในคนนะครับวันนี้ผมมีหทางเลือก ให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบข้อมูลนะครับก็คืองาดํา โดยเฉพาะสารเซสเซนีนที่อยู่ในงานดำนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้นอกเหนือจากมะเร็งนะครับเรื่องของข้อเสื่อมข้ออักเสบกระดูกพุนก็สามารถที่จะช่วยด้วยนะครับค่ำคืนนี้ผมเลยไปพูดคุยนะกับนักวิจัยงาดําโดยเฉพาะเลยนะครับมาฟังท่านดูนะมาฟังข้อมูลดูนะครับว่าอาจารย์พูดแล้วมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนและมันช่วยได้จริงหรือไม่นะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจําภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับไปพบกับรองศาสตราจารย์ดรปรัชญา คงทวีเลิศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณตินครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการขยายข่าวนะครับคำถามแรกนะอาจารย์ครับงานดำนี่มันรักษามะเร็งได้หรือฮะผมจะตอบคาถามคาถามนี้ผมก็ต้องขออนุญาตถามกลับไปว่ามีอะไรยักสามะเร็งได้บ้างมีอะไรรักษามะเร็งได้บ้างนี่ก็มีเท่าที่ผมทราบแต่ไม่รู้จริงหรือไม่นะก็มีพวก ถังเช่าพูกอะไรอย่างี้ไม่มีอะไรตอนนี้เราแทบจะไม่มีอะไรรักษาเม็งได้เลยแม้กระทั่งคีโมรักษาไม่ได้คีโมบอกว่าหายแต่ปรากฏว่าก็กลับมาเป็นอีกหายชั่วคราวหายไปบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ก็กลับมาเป็นอีกตัวไม่เจอเชื้อมะเร็งแต่ะเรลงมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วเชื้อสายพันธุ์เดียวกันเลยตอนนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างวิทยาศาสตร์หลายงเราเจอนะคุิตินนะว่า มันมีลักษณะที่เราเรียกว่า cancer stem cell คือเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็งปัจจุบันคีโมแทบ a p ทุกอย่างเลยครับไปรักษาเซลล์มะเร็งแต่ไม่ได้ไปรักษาตัวไอตัวไอตัวตัวพ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรล่ะตัวแคนเซอร์ต้นกําเนิดต้นกําเนิดเซลล์มะเร็งน่าสนใจไหมคุณคุณคุณลองไปคุณลองคิดดีๆแล้วคุณไปถามคําถามนี้กับแพทย์ มีแพทย์คนไหนบ้างที่บอกว่าคีมโมเสร็จแล้วลมะเร็งจะหายไม่มีใครกล้าย,ยืนยันไม่มีใครกล้าย,ยืนยันตอนนี้ก็มีลักษณะของการรักษามะเร็งที่ให้ใกล้เคียงกับการหายมากที่สุดอันที่หนึ่งก็คือการผ่าตัดครับเจอก้อนก็ตัดมันออกตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยแต่เราก็ไม่ได้ตัด,ตดในระดับเซลล์นะคือตอนนี้เราต้องพูดกันระดับโมเลกุลระดับเซลลงไปเลยอ,อันที่หนึ่งก็ตัดมันออก อันที่สองมันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่าก็ฉายแสงมันเอาสารเอาลังสีฉายฉายฉายเป็นคอก็ฉายที่คอเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองตัวก็ววจะดําเลยมันเบินครับอันที่สามคือการใช้ีโมีเ huh. คมนี่ฉีดก,กับกินเป็นสารเคมีเป็นสารเคมีเซลลตัวไหนที่มันแบ่งตัวเยอะๆที่มันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆจริงๆแล,ล้วเซล์มะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลของเราเองนี่แหละ แล้วมันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆไอสารตัวนี้มันก็จะไปฆ่าเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆ <ฮะ S 2> แต่ตอนนี้เซลล์ที่เซลล์ดีที่มันแบ่งตัวมันก็มีเ <c oughs> ป็นลดก็โดนผมเลยร่วง <c oughs> ผมร่วงคิ้วร่วงวิก <c oughs> ไปหมดเลยไหมอันนี้ก็คือ side effect ของ <c oughs> 2> 1, 2, ีโมครับหนึ่งสองสามอันที่สี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นใช้หลายๆอย่างประกอบกัน <c oughs> ใช้ทาเคสเตดการะปีใช้อ<ะ>ิมมโนทารปีใช้สารที่ร่างกายเรามีแต่มันน้อยมันสร้างน้อยเขาก็อ,าออกมานอกห้องแลบแล้วก็เอามาใส่ในห้องแลบแล้วก็สร้างมันเยอะๆแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในร่างกายนะฮะก็น่าสนใจอันสุดท้ายเลยไม่มีความหวังอะไรแล้วก็คือเขาเรียกว่าเอาเทอร์นีฟ m เมดิซีนเอาเทอร์นทเีฟทางเลือกทางเลือกสุดท้ายหมอบอกว่ากลับไปที่บ้านเถอะ ไปจัดการไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เราเจอเคสแบบเนี้เยอะมากนะฮะเช่นคุณเพียงไกรมีก้อนมะเร็งที่คอเยอะใหญ่มากผมก็เขาเล่าให้ผมฟังบอกหมอบอกว่าไปจัดการชีวิตประมาณสามเดือนก็ต้องอยู่กับก้อนมะเร็งก้อนนี้เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับอยู่เป็นเดือนๆจนกระทั่งเพื่อนๆจัดเลี้ยงน้ําชาให้เลี้ยงน้ําชาให้คืออยากจะหาเงินให้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ ไปใช้ชีวิตบ้านปลายชีวิตแต่ปรากฏว่าก็มีทางเลือกของเราก็คือเจอว่าสมาชิกที่ท,ที่ที่แนะนำสารสกัดงาเลยนะครับเอาไปให้กินกินไอ้ก้อนนี้มันก็ค่อยยุบลงยุบลง,ลง,ลงยุบปัจจุบันไม่มีเหลือเลยเพราะการกินเขาบอกเขาบอกเขาบอกเป็นอย่างนั้นแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะนะฮะผมเชื่อว่าผลจากการรักษาแต่เดิม มันมีผลมันมีผลอยู่บ้างแล้วนะครับแล้วตัวนี้เข้าไปเสริมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปถึงว่าทําไมผมถึงมีความมั่นใจว่ามันเข้าไปเสริมได้เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่างอ๋อแน่นอนไซเอน c ์มันอธิบายได้อธิบายได้หมดก้อนที่มันยุบลงผมถามบอกพี่ีย้งไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยหนักเท่าไหร่หมอตัดทิ้งไปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยม,มันแตกแตกนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก,วก็ก้อนมันก็เล็กลงเล็กลงแล้วหายไป น่าสนใจไหมก้อนใหญ่มากบอลลยใหญ่มากอ่ะแล้วก็มันก็หายไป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 ะบวนการกระบวนการตรงนี้น่าสนใจมากคือกระบวนการที่แม้กระทั่งในวงการของการวิจัยเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยนะเขาเขาคิดกันก็คือมะเร็งนี่มันเก่งเก่งคือหมายความว่ามันมันพอมันพอมันโตใหญ่โตปุ๊บมันต้องการอาหารเยอะใช่ไหมครับมันมันปล่อยสารตัวหนึ่งไปกระตุ้นเส้นเลือด เส้นเลือดที่อยู่ข้างก้ให้งอกเส้นเลือดมาที่ตัวมันฟังตรงนี้ดีๆนะน่าสนใจมากพอก้อนมันเล็กแล้วมันค่อยๆใหญ่ปุ๊บมันก็กินอาหารเยอะมันก็ค่อยๆปล่อยสารตัวหนึ่งที่เราเร,าเรียกว่า VEGF คือ vascular endothelial growth factor ส่งไปแล้วก็เส้นเลือดที่ใกล้ๆมันก็งอกงอกงอกเหมือนกับทำถนนมาหามันเหมือนกับเราไปอยู่ในป่า เร<ท>าทำเส้นทางเอาอาหารการกินเอาออกซิเจนเอาเลือดไปให้มันกินมันก็โตโตโต,ต,ตขึ้นเทคโนโลยีตรงนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องตัดเส้นทางมันไม่ให้ไปเลี้ยงมันไม่ให้ไปเลี้ยงมัน,มมนคือไม่ให้มีขบวนการแองจิโอเจนิสิตหรือขบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดขึ้นเพื่อที่จะไปเลี้ยงมันเพือ่อที่จะไปเลี้ยงมันตัดตรงนั้นตัดตรงนั้นตรงนี้ผมสนใจมากเพราะว่าได้มีการศึกษาในหลอดทดลองบ้างแล้วแล้วบอกว่า สารสกัดเซซามินจากงาเนี่ย <ฮะ S 1> มันทาให้ให้ให้เซลล์ที่มันมูฟอะเซลล์ที่มันมูฟคือหมายความว่าก่อนที่มันจะทําเป็นหลอดเลือดขึ้นมาเซลล์ <ฮะ S 1> มันต้องไปรวมตัวกัน <ฮะ S 1> มันต้องมีกระบวนการอะไรหลายอย่างเราศึกษามหมดละนะฮะ,ะอันนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะลองแสดงให้เห็นในภาพของชีวิตเราก็เลยไปเอาไข่ฟัก <ฮะ S 1> ไข่ฟักเป็นตัว <ฮะ S 1> คือไข่ที่มันมีสองอย่างไข่ ไข่ที่เรามาทําไข่เจียวก็คือเขาเรียกไข่ลมครับกับไข่ฟักก็คือเดี๋ยวต่อไปมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบค้ัเจ็บเจ็ดแปดวันเรามาส่องส่องไฟดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการงอกของเส้นเลือดเราดูดน้ําจากไข่ฟักออกจํานวนหนึ่งแล้วใส่สารที่มะเร็งมันผลิตขึ้นมาเข้าไปเปรียบเทียบกับไอตัวที่ไม่ได้ใส่ปรากฏว่าเส้นเลือดมันงอกจริงๆมันงอกเยอะขึ้นจริงๆ จากต้องมะเล็กนี่แหละจากไอจากไอ้ไอ้สรสเข้าไปไม่จากสารที่ที่อะไรล่ะที่เซลเล์มะเร็งมันปล่อย <ทำ S 1> ออกมาเ,เราไม่ได้ใส่สเซลล์มะเร็งนะแต่ใส่สารที่เซลเล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะสร้างถนนเส้นเลือดต่งางๆใส่เข้าไปในไข่ฟักใส่เข้าไปในไข่ฟักพอเอามาส่องกล้องดูเปรียบเทียบกับตัวแรกปรากฏว่าโอ้เส้นเลือดมันเพิ่มขึ้นเต็มเลยแต่พอทํากลุ่มที่สามใบที่สามเนี่ยเราเอาสารจากเซลล์มะเร็งใส่ไปด้วย <ห>แล้วก็เอาเซนเซอมินซึ่งเป็นสารสก,กัดจากงาดำเนี่ยจากงาดำเนี่ยจริงๆแล้วทั้งงาดำงาขาวงาแดงมันมีหมดมันมีหมดอ่ะใส่เข้าไปปร<ห>ากฏว่าเส้นเลือดมันกลับมาเหมือนเดิมคือมันไม่สร้างเส้นเลือดใหม่มันก็เลยสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไอ้ก้อนใหญ่ๆเข้าใจใช่ไหมมันไม่มีอาหารกินเนี่ยมันก็ค่อยๆยุบมันมันก็ค่อยๆยุบอันที่หนึ่ง อันที่สองจากงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผมทำเนี่ยคืองานวิจัยที่ผมลองเอาแคปซูลไปให้คนกินแล้ววัดปริมาณของสารตัวนึงเราเรียกว่าเป็น IL 2 IL 2เนี่ยที่ออยที่อเมริกาให้การยอมรับเป็นยารักษามะเร็งขั้นสุดท้ายคือคุณ1 2ึ่สามไม่ได้แล้ว่คุณต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดที่ผมเล่าให้ฟังฉีดสารตัวนี้เข้าไปแต่โอ้มันเข็มละแสนสอง ในเมืองไทยนะ,ะเข้ามาแล้ว<ะ>เข็มละแสนสองแล้วต้องฉีดสามเข็มคนที่เคยฉีดเดินมาหาผมที่ห้องแล<ะ>ับพี่ซื้อให้สามีพี่ใช้อื<ะ>เข็มละแสนสองจริงค่ะอาจารย์อ<ะ>ืปรากฏความคิดของผมก็คือว่าสารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันสร้างขึ้นเองออื<ะ>ทําไมเราไม่ใช้อาหารหรือใช้สารอย่างหนึ่ง เมื่อเรากินเข้าไปแล้วไอสารตัวนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้สารตัวนี้มันผลิตขึ้นเองแทนที่จะดูดออกข้างนอกแล้วปเพิ่มข้างนอกเราค่อยฉีดกลับเข้ามาเขาก็สร้างในร่างกายเราแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทําในร่างกายเรานี่มันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีเซนเซอร์เหมือนเหมือนแอร์คอนดิชันอะเราตั้งไว้25องศาถ้ามากกว่า25มันก็เหลือ25มันจะไม่มีโอเวอร์ดอสคือคือมันก็จะเพิ่มไอเซล์มลงนี่มันเก่งเซล์มลงมันเก่งจริงๆ มันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่างพอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่าเราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่แอ g จิโอเ e นิ s แล้วเราก็ให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเขาเรียกว่าเป็นเซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลเล์มะเร็งให้มันทำงานได้เก่งขึ้นซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมี สารไออลซู A มากขึ้นใช่ะแล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบายเราเราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของบุญเกียงได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องแับสิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียวเราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ภายในเซลเซล์เลยว่า ไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุน้นเซลล์ผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซสเมนจริงๆครับซึ่ง,งกลไกนี้เป็น,นกลไกสําคัญคกลไกระดับยาระดับยาแปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์<อ>เราทรํรวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยานิคนของนักสำหรับพิญญาโทแล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่ผิดอธิบายได้นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็ง ก็ไปกินงาเยอะๆนี้แหละฮะอาจารย์หรือยังไงครับน่าหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆนี้แหละฮะอาจารย์หรือ,อยังไงครับเป็นคำเป็นคำถามที่ดีมากถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดด้วยความเคารพนะฮะกินนี่แบบไม่กิน กินดีกว่าไม่กินผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนก็เป็นขั้นตอนไหนอันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูก,กลับมาไหมแต่ตอบคําถามคุณเมื่อกี้นี้ใช่ คือเจ้างาเนี่ยหรือเซซามีเนี่ยข้างในมันมีสารที่มีชื่อว่าเซทซามีไอตัวนี้แหละฮะที่อาจารย์กำลังจะบอกผมกับคุณผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละคือตัวที่มันจะไปช่วยถูกต้องประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่2จริงๆแล้วเนี่ยแคปซูลเราไม่ได้ทําจากผงงาอย่างเดียวไม่มีไม่ไม่ใช่มีเซทซามีอย่างเดียวมันยังมีสารตัวอื่นๆอีกที่ช่วยในลักษณะของแอนตี้อินฟลามเมชั่นแอนตี้ออกซิเดทีสตรสอะไรล่ะอีกหลายอย่าง เส้นสารในกลุ่มของแอนโทไซยานินจากรำข้าวแบบนี้นะครับก็เป็นสารที่ช่วยในการกระตุ้นสิ่งต่างๆในร่างกายด้วยแต่ตัวพระเอกจริงๆที่เราทําวิจัยตอนนี้คือเซสซินตัวเดียวเพราะเราทําวิจัยเรื่องเซสซินเรามีคาอธิบายเรื่องเซสซินว่ามีกลไกอย่างไรอันนี้มันถือเป็นยาบ้ามันคือยาหรือว่าไม่ใช่ใชยาครับเป็นอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กับเราจะบอกว่าโอเคผมไม่ยาผมไม่อยากจะทํา ผมอยากจะใช้วิชาอีกวิชาหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่านูทราสู ical, ติคอ t นูทราซูติคอแปลว่าการใช้อาหารในการดูแลสุขภาพหรือการใช้อาหารเป็นยานู t r a มาจากนิวเท n นซ huh. ูติคอก็คือเกี่ยวกับยาฟาร์มาซูต huh. <arma> ิคอโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยแล้วผมอยากจะดูถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าคุณดูแลตัวคุณเองด้วยอาหารการกิน ผมเชื่อว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงมากอาจารย์ผมขอกลับมาที่เรื่องของงานงากับคนที่อาจจะป่วยมะเร็งนี่คือมะเร็งทุกชนิดหรือเปล่าที่งานตัวนี้มันสามารถที่จะไปช่วยได้ผมไม่ได้ทําในเซลล์มะเร็งทุกชนิดก็จริงแต่กลไกของมันเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเป็นลักษณะนั้นเนื่องจากเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีลักษณะของกลไกร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นการที่มันปล่อย VEGF ออกมามไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับหรือจะเป็นรังมะเร็งลำไส้หรือว่าจะเป็นมะเร็งปอดอะไรที่ไหนมันก็ปล่อยายกลไกเดียวกัน,นกลไก VEGF ออกมาเหมือนกันในการที่มันจะทาให้องเจนเอร์เซสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวงาไอเซซมินเนี่ยมันจะไปช่วยบล็อกไอ้ช่วยช่วยบล็อกไม่ให้มันสร้างถนนยังไม่ใช่แค่นี้นะกลไกของการที่ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการสร้างถนนการสร้างเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันยังไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูุิมด้านทานแล้วเนี่ยมันยังทําให้เซลล์มะเร็งตายอีกด้วยเซซามินเนี่ยเราเอาเราเอามะเร็งเม็ดเลือดขาวมาแล้วใส่เซซามินบริสุทธิ์เข้าไปปรากฏว่ามันทําให้เซลล์เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่า apoptosis apoptosis แปลว่าโปรแกรมเซลล์เดสหรือแปลว่าโปรแกรมฆ่าตัวตายเซล์ทุกเซล์ในร่างกายเราถูกโปรแกรมมาให้ตาย เม็ดเลือดแดงร้อยี่สิบวันเม็ดเลือดขาวประมาณสิบวันสิบห้าวันแต่เซลเล์มะเร็งมันไปแก้โปรแกรมโปรแกรมมันไม่ตายมันเป็นอมตะเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ลายที่เราทําการทดลองเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วไม่ตายมผมเคยมีเซลล์เซลเล์มะเร็งที่ผมสร้างขึ้นมานะเซลล์มะเร็งกับเซลล์เม็ดเลือดขาวมามฟิวกันตั้งแต่สมัยผมเรียนบีญีาเอกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองอีสิบสอ ใน92ใช่ไหม20กว่าปี30ปีมันยังมันยังเจริญเติบโตอยู่จนทุกวันนี้ยังอยู่ยังอยู่แล้วเอาไปอมตะด้วยนะเอาไปแช่ในวิกฤตไนโตรเจนมันฟื้นขึ้นมามันก็เป็นเซลล์มะเร็อกมันไม่ตายแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาเซซอมินใส่ไปในเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเราเรียกว่าเป็น HL60 เป็นชื่อนะครับเป็นชื่อเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ไล่หรือเซลล์เซลล์เซลล์มะเร็งตัวนี้มันยังไงมันก็ไม่ตาย พอใส่เข้าไปโปรแกรมมันถูกแก้กลับมามันตัวมันเกิดกระบวนการ apoptosis พอถึงเว <นะ S 1> ลาก็ตายเลยนะฉะนั้นเพนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลไกลของเซซามินเนี่ยไม่ใช่ผมทางานวิจัยคนเดียวนะ,<ฮ>ะทั้งทั่วโลกเลยทํางานวิจัยแล้วก็พบจริงๆว่ากลไกลเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง anti inflammation ox anti oxidative stress anti free radical ผมเจอเองว่าไปกระตุ้นภูมิต้านทานมีคนเจอว่าเป็นแอนตี้แอนจิโอเจนซิตมีคนบอกว่าเป็นอะพอปโตซิสอินดิวอะอเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่งานวิจัยที่ที่ผมทําคนเดียวแต่มีคนทําเยอะทั่วโลกเยอะมากเข้าไปดูในอเอกสารได้เลย มะเร็ง <คำ S 1> นี่คือต้องเป็นมะเร็งแบบขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่3าได้ผลหมดเหมือนกันหมดหรือเปล่าครับนั่นคือคำถามที่หนึ่งคถามที่สองถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งกินกินตัวนี้กินงาไปบ่อยๆมันจะไปป้องกัน <Okay. S 1> การเกิดมะเร็งหรือเปล่าฮะนี่คือคําถามสุดท้ายสองคถามครับผมคาถามที่1ทุกระดับไหมทุกชนิดไหมทุกชนิดไปแล้วใช่ไหมทุกระดับไหมเนี่ยในหลอดทดลองเนี่ยเราไม่มีการแยกแยกแยกขั้น ของของของขั้นสุดท้ายระยะที่1ระยะที่2เราไม่มีในหลอดทดลองมะเร็งก็คือมะเร็งไม่มีขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่1ขั้นที่2เนี่ยมันคือในคนในคนเริ่มเป็นระยะที่1กระจายตัวระยะที่2กระจายตัวไปอวัยวะอื่นๆระยะที่3กระจายไปทั่วตัวระยะที่4อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรายังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นแต่อย่างที่ผมบอกคุณเกียงอย่างเงี้ยคุณเกียงไกลหรือบางคนเป็นมะเร็งเต้านมแบบเนี้ยนะฮะหลายหลายคนเป็น มะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งซึ่งถูกระงับการรักษาแล้ว uh huh. หรือการรักษามาจนถึงขบวนการสุดท้ายแล้ว uh huh. ย,ยังไม่หาย uh huh. แล้วเราก็มาตออ่อตรงนี้ไปครันก็แสดงว่าเป็นส่วนมากระยะสุดท้ายอะท,ท,ท,ที่เราเจอนะฮะ uh huh. แล้วก็ระยะแรกล่ะโดยขบวนการเนี่ยเรายังไม่ได้ทําในห้องแหละ เหมือนว่าทดสอบทดสอบทดสอบ,สอ,บอะไรเนี่ยเรายังได้ทำแต่จากหลอดทดลองเนี่ยเราพบจริงๆอย่างแอนตี้แอนจูเรนซิสเราพบได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะดูแลได้ค่อนข้างดีถ้าสมมุติว่าเราเป็นระยะแรกเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่ามาระยะสุดท้าย <นะ S 1> มากกว่าระยะสุดท้ายครับ,รบอันสุดท้ายคําถามที่สองแล้วกินแล้วป้องกันได้ไหมรเราเขียนข้างกล่องผลิตภัณฑ์นะครับว่าทุกชนิดของอาหารเสริมว่า ไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคได้ก็อยอก็ฉลาดบ้างเข้าใจใช่ไหมแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่มันคัานกับสิ่งที่เขียนบนข้างกล่องนะฮะถูกต้องครับถูกต้องนะถูกต้องแลวแล้วอย่างนี้จะยังไงครับแล้วอย่างนี้จะยังไงผมไม่สามารถป้องกันรักษาโรคได้ครับผมไม่สามารถผมไม่สามารถบอกได้จริงๆท่านผมไม่สามารถ อธิบายได้มากกว่าวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็บอกว่าใครจะมากินเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่สามารถรับรองได้นะครับว่าคุณกินแล้วคุณจะหายแต่วิทยาศาสตร์ที่ผมสแสดงให้เห็นเนี่ยมันสามารถเกิดในลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อวแล้วตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้สุดท้ายอาจารย์<อ>ได้พูดไ้าหาว่ามันรักษามะเร็งได้ผมยังไม่ได้พูดเลย คุณสังเกตเห็นคุณสังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้พูดเลยว่ารักษามะเร็งได้เพราะว่า <laughs> <laughs> คําถามที่ผมถามคุณกลับไปแล้วเกิดมีใครมีใครมีใครับมีใครยืนยันกับผมด้บ้างว่าเขารักษามะเร็งได้ไม่มีไม่มีพอชะะนะใจาก,ก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่มีไม่มแต่กำลังจะบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขากินเนี่ยไม่รู้นะมกอกาออกอากาศี้จะกินดื่มเาไม่กินว่ากันไปว่ากันไปก็ คือผมเป็นคนตรงและเป็นคนที่จะต้องบอกความจริง <ฮะ S 2> ผมจะไม่คุยโตโอ้อวดว่ารักษาได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะบอกว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร <ứng> วิทยาศาสตร์ทําให้คนฉลาดขึ้นวิทยาศาสตร์อธิบายถึงกระบวนการต่างๆแต่คุณจะต้องระวังว่าหนึ่งคุณกินงาดําเนี่ยคุณจะต้องบดมันซะก่อนเพราะว่ามันแข็งมาก <ฮะ S 2> กินเข้าไปคุณกินวันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอในห้องน้าฮะต้องบดไว้ก่อนบดบด อันที่สองคือต้องทำให้มันสุกสุกก็คือการคั่วหรือการนึ่งการอะไรก็ได้<ะ>แต่ส่วนมากเราจะคั่ว<ะ>แต่เขาก็บอกว่าก่าถั่วจะสุกงาก็ใบงาจะไหม้ไร้ง่ายมาก<ะ>อันเล็กแล้วถ้าเกิดมันเป็นสีดำเดี๋ยวคุณไม่รู้เลยว,ว่ามันไหม้หรือเปล่า<ะ><ะ>ถ้าเกิดมันไหม้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่อง,องสารแทนที่จะเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นสารพิษแทนอันที่สามคือคุณต้องระวังเรื่อง การปนเปื้อนของเชือ้อยก็อย่างเช่นเชือ้อราคุณตินเชื่อไหมคุณเอางามาเก็บไว้นี่นะถ้าคุณคั่วหรือคุณบดมันนะให้มันแตกนะคให้ให,ให้ให้มันเป็นเป็นไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเม็ดงานนะให้เป็นผงนะไม่เกินเจ็ดวันลา <ะ S 2> คุณอคุณได้กลิ่นหืนเลยคุณได้กลิ่นหืนเสร็จคุณได้กลิ่นคุณตรวจเชือนะ้อราในทันทีเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือกินผลิตภัณฑ์ที่มีสา,ารสกัดจากงาดีที่สุดง่ายสุด ก็คุณสรุปคุณสรุปเองไม่ร e ู้ไงเอาสิที่อาจารย์พูดมันฟังดูลำบากเหลือเกินครับผมพยายามพูดจะพูดแต่้ะอ่านใจอาจารย์ออกดีเชื่อผมเถอดดีครับดีแต่ก็อย่างที่บอกคุณจะกินคุณก็ต้องเลือกกินดีๆแทนที่จะกินสิ่งที่มันมีมีเขาบอกไม่ควรกินวันหนึ่งเกินสี่ช้อนชาสี่ช้อนโต๊ะ ก็จะทําให้ท้องเสียได้สี่ช้อนโต๊ะได้สี่ช้อนโต๊ะได้ครับจะกินงาเอางาบันคั่วใส่น้ำเต้าคู่กินอะไรกินดีมากผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรงาที่มีงาดีมากผมไม่ได้ทําวิจัยขึ้นมาเพื่อผลิตภัณฑ์ของผมอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมทําขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความรู้จากงานวิจัยที่ผมเป็นข้าราชการผมได้รับเงินภาษีไปเรียนหนังสือแล้วก็มาสอนหนังสือให้กับพวกเรา็ั้องการเผยแพร่องค์ความรู้นี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะได้ความรู้มากๆเลยอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ พักสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายข่าวราดูเวลครับ